สวัสดีครับ ผมเพชรนะครับผม
แทนค่ะ
เรามาอยู่กับในรายการช้อย
นางรำ
ช้อย
นางรำ
ช้อย
นางรำพอแล้วมั้ง
โอเคครับ ความรู้คู่ความอร่อยและ
ความอร่อยคู่คุณธรรม
เป็นสโลแกนของทางรายการเรานะครับ ช้อยนางรำนะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะครับ ก็คืออาสมเกียรตินะครับ ถ้าใครเคยดูวิทยุเคยเคยฟังวิทยุอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับ
เคยค่ะโอ้โห ฟังทุกวัน
โอ้ ที่คุณพ่อคุยกับอาสมเกียรติใช่ไหมครับ
ใช่
คู่นี้กัดกันตลอดนะ
คู่หู
แย่มากเลยเนาะ
คู่หูคู่กัด
กัดแบบ
ใช่เปล่า แล้วคุณอาสมเกียรติอยู่ไหนคะเนี่ย
เนาะผมก็ว่าอยู่ครับรอกันตั้งนานเนาะ
คุณอาหลงทางหรือเปล่าเนี่ยรัชดาภิเษก
อืม
สวัสดีคร
อุ๊ยั
บ
สวัสดีครับ
อะไรอะหลงไม่หลง สวัสดีน้องเพชร
โอ้คิดว่าหลงแล้วครับเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่ชมช้อยนางรำนะครับ
อ่า
อย่างที่น้องเพชรกับ
ครับผม
น้องแพนค่ะ
ไม่เคยเจอกัน
ไม่เคย
อ่า
น้องแพรเป็นแฟนเป็นแฟนเพชร
ค่ะ โอ้ไม่ใช่ค่ะ
เขาพี่สาวผมนะครับ
อ๋อเหรอ
ใช
ทำไมดูเพชรแก่กว่า
่ครับ
อ๋อขอโทษลูกขอโทษลูก
ความสูงมา
อาหารจีนเจ้านี้เก่าแก่
อืม
แล้วก็เป็นอาหารจีนกวางตุ้ง
อืม ครับผม
ที่อเมริกาอาหารจีนส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนฮ่องกงไหม
อ่
ใช่เป็นฮ่องก
ไชน่าทาวน์อ่ะ
า
งเป็นไต้หวัน
อืม
ใช่ไหม
เป็นไต้หวัน
แต่ถ้าเป็นกวางตุ้งอาจจะเป็นฮ่องกง เพราะฉะนั้นเชฟคนนี้เป็นเชฟเก่าแก่ชื่อจอห์นนี่
อืม
แล้วเป็นคนทำอาหารกวางตุ้งอร่อยมากแล้วเมนูกวางตุ้งแท้ๆเลย
ครับ อืม
ingredient บางอย่างนี่ต้องสั่งมาจากฮ่องกงเลยทีเดียว
อืม
แต่ว่าคุณพ่อไปไหนคุณพ่อไม่มา
ฟุหยวนนะฮะ
อยู่นั่งรอด้านในแล้ว
คุณพ่อบ่นนะครับบอกว่าอาสมเกียรติมาช้าเนี่ยรอยืนรอไม่ไหวแล้ว
บ่นอะไร น้องแพนบอกคุณพ่อรออยู่ข้างใน
ใช่ครับเขานั่งรออาสมเกียรติ
อ๋อเขายืนไม่ไหวแล้ว
แล้วเนี่ยอาสมเกียรติช้าเนี่ยครับเนี่ย
เดี๋ยวให้ทำโทษ
อุ๊ยจะดีเหรอครับ <laughs> ไม่เป็นไรดีกว่าครับให้ง่ายเดี๋ยวเราไม่เสียเวลากันดีกว่านะครับผม
ดีไหมครับมีไม่เลียวไหม อ่ะ เราไปหาคุณพ่อสันติ เศวตวิมลหรือแม่ช้อยนางรำนะครับซึ่งอยู่ในร้านของฟูหยวน
อ่าครับผม ครับผม
ฟูหยวน ภาษากวางตุ้งเขาฟูหยวนฟูหยวนเดี๋ยวไปถามอีกทีดีกว่า
ได้ครับ
แต่ร้านนี้อร่อยแน่นอนนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกับคุณสันติ เศวตวิมลแล้วก็ไปเจอเชฟจอนนี่
ครับผม
แล้วก็ไปดู คุณยี่หวายาหยีเมนูพิเศษวันนี้เป็นเคล็ดลับความลับให้กับคุณผู้ชมด้วยไปกันเราไปกันดีกว่าพาพี่เกียรติไป
ไปกันดีกว่าครับ ทางนี้เลยครับ
อ่าไปเลยไป
สวัสดีค่ะยี่หวายาหยีนะคะ ช่องช้อยนางรำค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านฟุหยวนค่ะ อยู่กับเชฟจอนนี่วันนี้นะคะเชฟจอนนี่
สวัสดีครับ
วันนี้จะสาธิตเมนูอะไรนะคะ เชฟมัน
เป่าหู้สดอบเหล้าจีนครับ
เป่าฮื้อสดอบเหล้าจีน เป่าฮื้อนี่มาจากที่ไหนอะคะ
ครับผม เป่าฮื้อนี่มาจากทางใต้ครับ
ของประเทศไทยเรานะคะของคนไทยเรามาอบอบใส่เหล้าจีน
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ล้างเรียบร้อยทำความสะอาดแล้ว นี่ก็คือเครื่องที่เตรียมไว้จะอบนะคะ
ใช่ครับ อืม
ต้นหอมใส่ต้นหอมกับหอมแดงไปแล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ
ใช่ครับหอมแดงครับใช่ เห็ดเข็มทอง
ตอนนี้ใส่เห็ดเข็มทองเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาหอยไปเรียงให้สวย อ่าเรียบร้อยตามด้วยอันนี้เหล้าจีนค่ะเหล้าจีนอาหารจีนต้องขาดเหล้าจีนไม่ได้นะคะ
ครับเหล้าจีนครับ
แล้วตรงโน้นคือ
ครับ น้ำซุปครับ
น้ำซุปปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เทลงัไปนะคะ
คร บ
ค่ะเทเข้าไป
ครับ
แล้วก็ห่อค่ะ
ใช่ครับ
ห่อ
แล้วก็ห่อครับ
แล้วไปอบเขาเรียกอะไรนะคะอันนี้กระทะ
อันนี้ อันนี้หินอันนี้หินภูเขาไฟครับ
หิน หินภูเขาไฟ
ครับผม
ตรงนี้ตั้งไว้ร้อนแล้วนะคะก็จะใส่ลงไปค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณกี่นาทีคะ
อันนี้อ่ะประมาณอุดนะห้านาที
ห้านาทีก็เสร็จแล้วเหรอคะ
ครับอื
ว้าวห้านาทีก็ทานได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดบนโต๊ะดีกว่านะคะ
มครับผม
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่ภัตตาคารชื่อฟุหยวนนะครับและคนที่ทำอาหารอร่อยสมเกียรติรู้จัก
ใช่
ครับ
เป็นเชฟอันดับหนึ่งซึ่งอยู่เมืองไทยมาสี่สิบกว่าปี
โอ้โห
อื
ก็ถือว่าเป็นคนไทย
นะ
ม
แล้วแหละ
เหมือนคนไทยพูดไทยชัดเลย
ครับ
ครับ
นะคนนี้เป็นเพื่อนกับพ่อมาเก่าแก่
โอ
ใช่
อยู่ภัตตาคารอยู่โรงแรมห้า
้
ใหญ่ๆมาเยอะ
ดวงดาวแต่เดี๋ยวนี้ชอบเป็นเชฟอิสระ
โอ้ อ่า
ทำร้านคนเดียวสมเกียรติเคยไปกิน
ศิลปินศิลปิน
วันนี้ท่านผู้ชมครับ
ศิลปินหน่อย
เอ่อชื่อจอห์นนี่นะ
จอห์นนี่
ครับ
บอกว่าจะทำเมนูพิเศษ
ให้กับรายการเรา
ให้กับรายการเรา
โอ้ยจริงเหรอครับ
เอ้าเชฟมาเชฟ
อ่าพี่จอน
มา
มาเลย
นี่อ่าพี่จอนนี่อยู่นั่นแล้ว
เลยครับ
สวัสดีครับ
พี่จอนนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
อ้าวเนี่ยอ้าวเปิด
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป่าฮื้อ
ที่พี่ตีบอกเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ต่อเลย
เนี่ย
อืมหอมไหมคะ
เป่า
โอ
โอ้โ
หอ
โอ้
ย
มมาก
ยเปิด
ห
เฮ้ยเกียรติยืนดู
เป่าฮื้อสดเป่าฮื้อสด
โอ้โหเดือดปัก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 เลย
โห
โอ้เป็นตัวเลยนะครับ
ใช่
อันนี้เลยคือเป่าฮื้อเหรอพี่ตี
นี่คือยังยังมีเปลือกอะไรอย่างนี้อยู่
เป่าฮื้ออ่ะอันนี้ตัวเล็กนะถ้าเป่าฮื้ออย่าง
กระป๋องที่เราไปกินอ่ะ
กระป๋องเนี่ยตัวใหญ่โอ้ยนั่นแพงมากนั่น
น่าทาน
ไอ้นั่นมาจากเม็กซิโก
อันนี้เราหามาจากไหนฮะ
ครับ
อันนี้มาจากอ่าแปซิฟิกมหาสมุทรแปซิฟิกนะ
อ
อ๋อื
ม
อืม
ยังไงขออนุญาตคีบให้ดูนะครับ
โอ้ยสมเกียรติพูดไปสมเกียรติพูดไป
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องกินด้วย
อ่า
เอ้ยไม่ได้พูดไป
สิ ไม่ได้ไม่ได้
พี่แทนกินไม่เป็นด้วยเห
อ้าว
ธรรมดาเนี่ย
เชฟนั่งเชฟนั่ง
รอพี่
ธรรมดาเนี่ยเรากินเป่า
อ่า
นี่นะครับทุกคน
ฮื้อเนี่ยเป็นเป่าฮื้อกระป๋อง
ใช่
แต่เป่าฮื้อสดเนี่ยอย่างที่พี่ตีบอกแล้วว่าเป่าฮื้อสดเนี่ยหายากแล้วโดย
อ้าว นี่นะครับ
เออ
เฉพาะอย่างยิ่งในเมืองไทยเนี่ยน้อยร้านที่จะมี
ถูกต้อง
วันนี้เชฟจอห์นนี่นะครับจากร้านฟูเหยียนเนี่ยฟูเหยียนเนี่ยเขาก็ทำกับพี่ยี่หวายาหยีสดยี่หวาก็ได้ได้ความรู้เรื่องราวของการทำเป่าฮื้อสดไปเรียบร้อยแล้ว
อืมครับ
โอเค
ไม่เป็นไรต้องให้ทานเลยลูกทานเลยทานเลยทานเลยอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว
อ่า
อ๋อขอบคุณครับ
น่า
ก็อาสมเกียรติไม่ได้ทาน
โอ้โห
เอานี่พี่จอนนี่นั่งพี่จอนนี่นั่ง
นั่งสิจ๋อจ๋อจ๋ออันนี้
ครับผม
มันสดมันร่อนเลยนะสมเกียรตินะ
อ๋อ
กลิ่นดีมาก
เออมันร่อนเหมือนอย่าง
หงร่อนมังกรลำเหรอฮะ
เออเองไม่ต้องร่อนมากอะ
ไม่ร่อนว่างไม่ได้หรอ
เองร่อนไม่ต้องกินกันแล้วกัน
กินนี่กินยิ่งกินแล้วต้องไปร่อนต่อไปเนี่ย
โอ้โหนี่
อ๋อ
ท่านผู้ชมครับ
อืม
เป๋าฮื้ออบเหล้าจีน
สด เป่าเป่าฮื้อสด
สดเลยนะครับ
อบเหล้าจีนสูตรกวางตุ้งของเชฟจอนนี่แห่งร้าน
อ่า
อืม
ฟูหยวน
ครับผม
คืออย่างนี้ท่านผู้ชม
ครับ
จอนนี่เนี่ยนะร้านเขาเนี่ยมีอาหารทะเลแปลก
ครับ
อืม
ๆมีกั้งตัวใหญ่ๆเลยกั้งสดเลยใช่ไหม
อืม
อาหารทะเลมีอะไรที่ร้านเราเนี่ยก็เก็บ
เออเราต้องมีกั้งนะกั้งผัดเอ่อ
วันนั้นทำกั้งนึ่งมีเหรอ
กระเทียม ใช่มีกั้งอันนั้นนะกั้งเต็กจิ๋ว
อืม
โอ้โหใหญ่ยกเกือบแขนน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นแหละกั้งเต้จิ๋วครับผม
มีก้าง
อืม
นะมีก้างมีเป๋าฮื้อ
ป่าฮื้อ
อืม
พวกปลา
อ่าแล้วมีหอยไม้ไผ่ก็มี
หอย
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 ไม้ไผ่
หอยไม้ไผ่
ไม้ไผ่
มีมีครับ
อืม
ไม่ใช่หอยหลอดนะ
มันเป็นยังไงอะ
หอยหลอดป่ะ
ไม่ใช่หอยไม้ไผ่ก็บินใหญ่ขนาดนี้อ้วนๆ
โอ
หอยหลอดแล้วบินตัว
้
หอยไม้ไผ่ทำอะไร
เส้นเล็ก อ่าส่วนใหญ่แล้วเขาไปนึ่งซีอิ๊วเลยสดๆเลย
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นของนอกเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อันนี้ของไทย
หรือ ของไทยก็มีเหรอเราไม่
มี
ผม
เคยได้ยิน
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เคยเห็นเลยครับ
เยอะ
วันนี้
ครับ
เราจะมาดูเมนูทะเลแปลกๆของจอนนี่
ครับผม
ครับ
อันนี้เราเนี่ยแปลกแล้วนะ
ครับ
เอาหอยไม้ไผ่มาลองดู
ครับผม
ไอ้กั้งมีไหม
ได้ครับ
กั้งมีครับ
เดี๋ยวมาดีให้มันสุดยอดไปเลยว่าจอนนี่มีอาหารทะเลเยี่ยมมากและสดมากนะ
ครับ
ครับผม
นะฮะ
เดี๋ยวก็ได้ใจเย็น
ต้องต้องต้องบอกว่านอกจากอาหารทะเลแล้วอย่างที่อาจารย์สันติ เศวตวิมลบอกนะครับร้านของเฮียจอนนี่เนี่ยเขามีทั้งอาหารปกติทั่วไปก็มีอาหารทะเลก็มี
ครับ อืม
ingredient ก็มีหลากหลายมากแต่เป็นอาหารกวางตุ้งด้วยผสมผสานอย่างอย่างมีของแต้จิ๋วผสมผสานมาเล็กน้อย
ครับ
ถูกต้อง
อื
แต่ main หลักของเขาเนี่ยเป็นกวางตุ้ง
ม
ยังติ่มซำก็มี
อืม
ของง่ายๆถูกๆตีนไก่อร่อยมาก
มีไหมฮะ
อุ้ยจริงเหรอครับ
ตีนไก่มีเยอะไหม
มีซอสซาเต้เนี่ย
นี่อร่อยมากซอสสะเต๊ะเหรอ
ครับผม
อืม
ท่านผู้ชมบางทีกลางวันอยากกินติ่มซำ
ง่ายๆ
ง่ายๆไม่แพง
อือฮึ
ครับ
ก็มากินที่นี่แต่ถ้ากลางคืนเป็นดินเนอร์อาหารซีฟู้ดก็มี
ครับ
ก็บอก
ก็มี
อืม
มีหมดค่ะ
แล้วอาหารของจอนนี่นะสมเกียรติ
ครับ
หลากหลาย
ครับ
อาหารยูนานก็ทำเป็น
ครับ
โอ
เสฉวน้ก็ทำเป็น
อ่ะแล้วลองลองทานอันนี้สิ
อะไร
หอยหวาน
เอามา
หอยหวาน
หอยหวานทำไงฮะ
ได้เลยครับ
มาล่าเหรอโอ้เด็กก็ลงกิน
หม่าล่า
อืม
อ๋อในเสฉวนเลยอ่ะ
หอยหวานมาล่าเอามาเลย
อ่าเพราะฉะนั้น
เอามาไปทำมา
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงนะฮะเราจะมีเมนูแปลกๆจากร้านฟุยหยอนนะฮะของเชฟจอนนี่มาให้ดูว่านอกจากอาหารกวางตุ้งที่เราเคยกินกันอยู่แล้วเนี่ยทั้งราดหน้าทั้งอะไรต่อมีอะไรของเหล่านี้เป็นของเพนๆซึ่งมีอยู่แล้ว
ครับผม
ใช่
อันนี้จะมีของพิเศษที่จะให้คุณผู้ชมทุกคนได้ดูว่าของพิเศษของร้านมีอะไรบ้าง
อืม
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความอร่อยของเชฟจอนนี่จะขนาดไหนนะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ก็อร่อยมากๆแล้วก็ได้ได้รับเกียรติจากคุณอาสันติหรืออาจารย์สันติเสวิมลแล้วเราก็เลยอยากให้เพชรกับแพรเนี่ยได้มากินอาหารกวางตุ้งแท้ๆที่อยู่ในเมืองไทย
ครับอืม อืม
อืม
โดยเชฟจอนนี่ร้านเนี้ยร้านฟุยเหยียนน่ะเขาเปิด
ครับ
สิบเอ็ดโมงจนถึง ห้าทุ่มนะแต่ว่าช่วงภาวะโควิดไม่โควิดก็ลองเช็คดูแล้วกันเขามีหมายเลขโทรศัพท์น้องแพนอ่านเสียงผู้หญิงสวยๆ
อืม ครับผม อ่า
ค่ะ
คนจะได้ฟังเยอะๆ
อืม
เบอร์
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์นะคะ
โทรศัพท์
ถ้าอยากจะโทรมาก็
ขอ accent
อีกเส้นเดียว
โทรมาจองได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด
ครับ
ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด แปด
ถ้าไงก็ก่อนที่เราจะปิดรายการนะครับ ก็ขอฝากเพจแม่ช้อยนางรำนะครับ
อ่า เป็นอย่างนั้นเลย
อ่าแล้วก็ channel YouTube แม่ช้อยนางรำเปิบพิสดารนะครับ ครับผม
อ่านะ น้องแพนมีอะไรไหมลูก
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมคลิกไลค์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะคะ
โอ้โหสำเนียงเป็นไงสำเนียงไงสำเนียง
อืม
อเมริกันมากเลยแม่ช้อยชนะเป็นช้อยนางลำรายการเราชื่อ
ครับ ช้อยนางรำนะฮะ
คุณ
ความรู้คู่ความอร่อย
ความรู้คู่ความอร่อย
ความอร่อยคู่คุณธรรมนะฮะ
เออใช่
วันนี้เราสี่คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ